ส่งพญายนนั่นบ่เนี่ย
แม่น
ไปเอาพันธุ์จากพญายนมาก็จะไปส่งพญายนนี่ครับ
<laughs>
อยากเอาคลิป
ผักบุ้งแก้ว ผักบุ้งแก้ว
เบิ่ง
แม่น อันนี้ส่งแค่ 3-4 ล้านหนึ่งได้ยังส่งบ่ทันเอาเนี่ย เป็นจะได้คนที่เขาไปส่งตลาดเนาะ เขาจะเฮ็ดทัน ไปส่งซุมื้อได้ครับนี่ เห็นว่าส่ำนี้ก็ได้
โอ้ งามแฮงเด้อพี่น้อง แม่น งามอีหลี เพิ่นขายกำละจักบาทนั่นน่ะ
กำจักบาททิศ
10 บาทครับ
10 บาท
10 บาท
นี่ นี่ กำละ 10 บาท
10 บาท 26 ต้น
โอ้ นับต้นเลยนะ
ใช่
บือ
ก็มันงามเนาะ
เออ นี่ นี่
งามแฮง
บอสจะบอกว่ามันแซ่บอีหลีตัวนี้เด้อ
มันกรอบเนาะ
คิดว่ามันเหมือนผักบุ้งแก้วทั่วไปบ่ แต่ว่าได้พันธุ์มาจากพญายน พญายนเพิ่นบอกว่ามันเอาพันธุ์มาจากอุบลหรือจากไสบ่ มันคือกันบ่
แต่มันสวยเลย
ดีๆ ดูดูดู ให้ดูเด้อ เนาะ
เออ เบิ่งฟังเสียง มันอ่อนนำน่ะ เบิ่งมันกรอบนำ
คือเวลาเราไปทอดหรือว่าไปต้มมันจะคือเห็ดปวก
เวลามาเฮาไปทอดน่ะมันสิบ่เวลามาเฮาไปผัดน่ะมันสิบ่แข็งเด้
เห็นบ่ ดูเด้อ ดูเด้อ สุดปลาย เห็นบ่ ฮะ
กรอบ กรอบสุดเหง้าเลย
กรอบสุดเหง้า กรอบสุดเหง้าครับ เท่าไหร่จังหวัด หนึ่ง สอง
50 มัด
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 120 บาทแล้วครับ เต็กหนึ่งแล้วครับ
มันกรอบ
มันกรอบแฮง ต้องวางค่อยๆ มันหัก
มันหักโปะ หักโปะเลยเนี่ย
แม่น
โอ้ นี่ครับ
งามแฮงเนาะ
ใส่ลากเก็บกัน กันต้องมีน้ำเข้าไป โอ้
อ๋อ มีน้ำมันก็ได้ใช้อยู่ตลอดปี
ครับ สี่ สี่ ห้า นี่ อันนี้หกมัด
ถุงละหก ถุงละหก แต่เมื่อกี้มันนับได้ 120 มันก็สิถุงละหกตัว
เขาแถมหนึ่งแม่นบ่
แม่นครับ
เขาก็สิได้ 100 นะครับ อันนี้ 100 บาท ปึ๊บ ไปเอา
มีตลอดบ่นี่
เก็บตลอดเลยครับ
คนเก็บบอกว่ามีตลอด เฮาก็ได้ขายตลอดเห็นบ่
โอเค
เตรียมส่งได้
เตรียมส่งได้
อันนั้นเฮาก็ไปไว้ให้มันออกฮาก เฮาก็ไปลงปลูกได้เป็นพันธุ์มันต่อไป